สวัสดีครับ วันนี้แอดมินนะ ก็อยู่บ้านว่างๆว่างจัดเลยแหละโควิดเนาะไม่ได้ไปออกไปไหนเลย เลย ลองเล่นสล็อตดู นะเว็บนี้เขาบอกว่าแตกง่ายมาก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 ไม่รู้เขาแกล้งแอดมินหรือเปล่า เราลองกัน bet 10 บาททุกคน โอเค ได้มาทีละ2 บาทแต่ bet 10 บาทนะอย่าลืม โอเค ต่อไปต่อไปต่อไปอ้าวจะเข้าเปล่าเข้าเปล่าเข้าเลย เข้าเว้ยเฮ้ย เอาสิ <coughs> ได้ free spin เท่าไหร่นะ10 free spin นะ โอเค หมุนไปเลย ครั้งแรกไม่มีอะไรครั้งที่สองเริ่มมาเริ่มมา มาอีกแล้วมาแล้วทุกคน bet 10 บาทโอ้โห โคตรเจ๋ง500 500เหรอ ถามจริง เชี่ย เนี่ยทุกคนอยู่บ้านไม่ได้ทำงานใช่ไหมมีเงินหลักร้อย เติมเข้าไปเลย bet ทีละ10 บาท แตกแบบนี้เลยเว็บเนี้ย เข้ากำไรไหมอ่ะ สนใจสมัครสมาชิกก็ข้างล่างนะ โคตรเจ๋งอ่ะ ดูดิ โห ไปไปอีกไป ไป ไปเหลืออีกเหลืออีก ไปอีก แอดมินตอนแอดมินสมัครแอดมินได้อะไรนะร่มด้วยนะ ได้ร่มฟรีด้วย200 บาทได้ร่มฟรีด้วยเว็บเนี้ยโคตรเจ๋ง ออกไปไหนเงินวาง โห687 บาทนะทุกคน สนใจข้างล่างได้เลยนะ ลิงก์เดี๋ยวแอดมินแปะให้ เต็มที่ วันนี้ลาไปแค่นี้แหละขอบคุณครับ